สวัสดีค่ะ เราคือบริษัทไทยไอโซวอลผู้ผลิตและนำเข้าแบรนด์ไอโซวอลลิขสิทธิ์เจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทย และนี่เป็นผลงานบางส่วนที่ได้ใช้แผ่นฉนวนของเราในการผลิตเป็นห้องคลีนรูมและผนังโครงสร้าง เราเชี่ยวชาญทางด้านการดีไซน์และการติดตั้ง ใส่ใจในทุกๆรายละเอียด ด้วยประสบการณ์ที่ยาวนานมากกว่า 45 ปี เรามีทีมออกแบบที่มีคุณภาพ และวิศวกรผู้มากประสบการณ์ ปฏิบัติงานตามมาตรฐานของหลักวิศวกรรม ไม่ว่าจะเป็นโรงงาน ห้องเย็น ห้องคลีนรูม ห้องเก็บอุณหภูมิ ห้องปฏิบัติการ หรือไซต์ออฟฟิศ สนใจเป็นงานเล็กหรืองานใหญ่ เรายินดีให้คำแนะนำและปรึกษา สามารถติดต่อเราได้ตามช่องทางต่างๆที่ www.thaiisowall.com Facebook Thai Isowall Official หรือโทร 062 303 9111